กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะข่าวเล่าขำนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
เราพบกันจันทร์ถึงอาทิตย์ทาง เอ็ม วี ห้า นี้ซึ่งรายการของเราครับห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนกระจายไปทั่วประเทศและทั่วโลก
ถูกต้อง
นะฮะดูทั่วอาทิตย์ไปทั่วไทยไกลทั่วโลก
โอ้โห
นี่คือสโลแกนของ เอ็ม วี ของเรานะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ติดตามชมรายการและแฟนคลับของรายการของเราทุกๆท่านนะฮะ
ใช่
ท่านที่โทรศัพท์เข้ามาคุณธนิดาเอ่ยคุณฟ้าใสคุณเอกภพโอ้แล้วก็คุณหนุ่มนานครพนม
ถูกต้อง
แล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะ
ครับ
ครับ
ครับผม
ก็แล้วก็ท่านที่ เอส เอ็ม เอส มาด้วยขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะก็ท่านมีเรื่องราวอะไรจะเล่าขำๆก็อย่าลืมนะครับ มีเรื่องอะไรก็เตรียมจดโทรศัพท์ไว้เพราะว่าต่อไปข้างหน้าท่านอาจจะเป็นผู้เล่าให้เราฟังก็ได้
ใช่
เบอร์โทรศัพท์หมายเลขอะไรครับคุณว่านะ
ศูนย์สองเก้าสามสี่เก้าหนึ่งสองเจ็ดถึงแปดครับผม
ได้สองเบอร์เลยฮะหรือจะ เอส เอ็ม เอส มาทายปัญหากันก็ได้มาพูดคุยเรื่องอะไรก็ได้ครับสี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่งเพียงสามบาทเท่านั้นครั้งละนะฮะ
ครับ
ไม่แพงครับผมเอ็ม
ครับผม
เอ็ม เอส นะครับผมก็ สี่หกสี่ สองสามหนึ่งหนึ่ง นะครับผม
ครับผมเรื่องเราของขำรออยู่คุณอันครับ
ครับผมตอนนี้เข้าสู่ในช่วง
อ่า
เล่าเรื่องขำ อ่า
อ้าวใครจะใครจะขำก่อนฮะ
มาใครจะเปิดหัวก่อนเมื่อวานเปิดไปแล้วอ่ะ
อ่า เออ อ่าเอ้าเมื่อวานผมเปิด
อ่ะ เมื่อวานพี่เหรอ
ผมเปิดที่ผมเปิดเรื่องเมื่อวานเนี่ย
เอาเอาเอา วันนี้เปิดเองก็ได้มามามาวันนี้เปิดเองดีกว่า
เออเมื่อวานผมเปิดไปแล้ว เออ
ชื่อเรื่องว่า
อ่า
คนกะเหรี่ยงเนี่ยอยากเข้าประเทศ
อ่า
อยากเข้าอยากเข้าเมืองเมืองหนึ่ง
อยากเข้าเมือง
ใช่ครับผมแต่มีข้อแม้ชาวกะเหรี่ยงอยากเข้าเมืองแต่มีข้อแม้
อ่า ชาวกะเหรี่ยง ครับ อ่า
ต้องนับเหรียญเนี่ยเหรียญบาทเนี่ย
อ่า
สิบเหรียญให้ครบสิบเหรียญพูดให้ชัดนะหนึ่งบาทสองบาทสามบาทให้ครบถึงสิบให้ครบถึงสิบถึงได้เข้าประเทศได้ถึง
เหรอ พูดเลยชัดเลยอ๋อ ต้องนับเหรียญเนี่ยไม่ใช่นับอย่างเดียวต้องเอาเหรียญมานับด้วย
ใช่ต้องเอาเหรียญมานับอ่ะหนึ่งบาทสองบาททีอย่างเงี้ยให้ได้สิบสิบบาท
ครับ อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็จะได้เข้าเมืองเมืองนี้
อ๋อครับ
ก็หนุ่ม หนุ่มกะเหรี่ยงสามคนก็ลงมาจากดอยอยากจะเข้าเมืองนี้มากเขาก็มาเข้าแถวกันเลย
อ่า อ่า
ผมอยากจะเข้าเมืองนี้ครับแบบพูด Thai แบบชัดเจนเลยอ่ะ
อ่า อืม
แบบจะเข้าครับผม ตำรวจตมก็ถามว่าคุณพูดชัดหรือเปล่าชัดมากครับ
อืม อ่า
อ้าวชัดเริ่มเลยก็เริ่มเอาเหรียญมาเลย
อืม
หนึ่งบาท
อืม
สองบาท
อืม
สามบาท
เออสาม
ได้แค่สามบาทเองอ่ะ
สามบาท
ตกรอบเลย
เออ
คนแรกก็ตกรอบไป
คนลอกตกไป
มาคนที่สองบ้าง
คนที่สอง
คนที่สองเดินหน้าตาเข้มเข้ามาเลย
เออ
เริ่มหยิบเหรียญขึ้นมานับเลย
อ่า
หนึ่งบาท
อ่า
สองบาท
อ่า
สามบาท
อ่า
สี่บาท
อ่า
ห้าบาท
เฮ้ย ได้แค่ห้า
ได้แค่ห้าคราวนี้คนที่สามพี่
เออ อุตส่าห์เก่งลิ้นไว้อย่างดี
เออ
กะให้พูดให้ชัด
ซ้อมมาจากบ้านแล้วอ่ะ
ซ้อมมาแล้วอ่ะ
คนที่สามเดินเข้ามาอย่างความมั่นใจเลย
เออ
เดินเข้ามา
เออ
จอนี่ลากมาถึงปากเลย
เออ
คิ้วนี่หนาเป็นปิงเลยมาพูดเลย
เออ
ผมมั่นใจมากเลยครับว่าผมนับได้
เออ
เริ่มนับเลย
ผมนับชัด
หนึ่งบาท
เออ
สองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทเพื่อนก็ลุ้นเฮ้ยได้เจ็ดบาทแล้ว
เออโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ว
แปดบาทเพื่อนก็ลุ้นเก้าบาท
เออใกล้แล้ว เออ
สิบบาทเพื่อนเฮกันเลยเฮ
เออชัดเจนผ่านได้
ได้เข้าเมืองปั๊บ
อ่า
หันมาลาเพื่อนเลย
เออ
หันกลับมาบอกเพื่อนเลย
กลับมาบอกเพื่อนว่า
วายวาย
เฮ้ยไหวไหว อ๋อ ไม่ต้องบอก bye bye บอกไหวไหว
วายวาย
โอ้พูดถึงคนกะเหรี่ยงนะ
ทำไมพี่
คนกะเหรี่ยงนี่เวลาเขามีเงินนะฮะเวลาเขามีเงินคนกะเหรี่ยงชาวดอย
ครับ
กะเหรี่ยงอยู่บนดอยครับ
อืม
อยู่บนดอยใช่ไหมฮะ เขาก็อ่าเห็นไหมแต่ก่อนนี่พอมีเงินมีทองนะเขาจะซื้อโทรทัศน์มาเลย
แล้วทำไม อ่า มันยังไงพี่ อ๋อ
โทรทัศน์มาโทรทัศน์มาเลยไหม
อ่ามัน
เขาจะดูโทรทัศน์ทุกวันทุกวันเนี่ยเขาจะดูเพราะไฟฟ้ามันเข้าถึงแล้วแหละครับอ่าดูโทรทัศน์ทีนี้เขาจะเห็นโฆษณาตัวหนึ่งอ่าเขาเขาจะโฆษณาตัวหนึ่งใช่ไหมครับเขาจะโฆษณาไวตามิลอิ่มสบายท้อง
<laughs> อืม ใช่ <laughs>
ไวตามิลอิ่มสบายท้องแปดบาทเท่านั้นนะคะเขาจะดูทีวีทุกวัน
เออ ครับ
เขาอยากกินบ้างไงไม่เป็นขวดแล้วขาวนะน้ำขาวไวตามิลอีสบายท้องไวตามิลอีสบายท้อง ทีนี้ก็อยากกินไวตามิลว่าอีสบายท้องเขาขาวขี่รถมอเตอร์ไซค์ลงจากดอยตัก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 มาพอมาถึงร้านของยายซิม
อืม อ่า
ข้างหน้าหน้าหน้าหมู่บ้านนะเปิดตู้เย็นแล้วปุ๊บแล้วควักขวดมาเลยกินดังอัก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 อืม
ครับ อืม
แล้วกะจะจ่ายตังค์
อ่า
ถามแม่ค้าบอกแม่ค้า
อืม
อันนี้ตาดา
แล้วแม่เขาว่าไง
แม่ค้าบอกสิบสองบาทฮะ
เออ
ไอ้อย่างสิบสองบาทก็
เออ
ไวตามิโฆษณาน่ะแปดบาทเท่านั้นแหละไวตามิอีสบายต่อ
เออ
ไวตามิอีสบายต่อมันแปดบาทเท่านั้นสิบสองบาทได้จะได้
ใช่
แม่ค้าสวนเลย
ว่า
ไอ้ที่กินน่ะไม่ใช่ไวตามิ
อะไรอ่ะ
อันนั้นมันเป็นกะทิชาวเกาะละกา
<laughs> เออ
หยิบไม่ได้ถามเลยเห็นเขาขาวเลยคิดยกอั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 กคิดว่าไวตามิลแม่
ที่ไหนได้กะทิ
ที่ไหนกะทิ
กะทิชาวเกาะ
อีอีสบายท้อ
อีสบายต่อไวตามิลอีสบายต่อ
กินกะทิเข้าไปอ่ะ
เอออีสบายต่อ
เออ โอ้โห อ่ะเรื่องของคุณแล้วหมู
บาย
ของผมครับเกี่ยวกับนก
หวาน
อ่า
อืม
ทำโทษนก
อืม
เจ้านายคนหนึ่งเนี่ยเขาโมโหนกตัวนี้มากนกตัวนี้
อ้าว
เออมาแล้ว
ไม่ต้องรีบเปิดหรอก
มาเกี่ยวหัววันเลย
โอ้ โอ้เรื่องมึงเริ่มเหม็นไหมแล้ว
แหม
มันยังไง
เออ
ว่าเขาทำโทษนกฮะ
ทำโทษนกยังไง
นี่นะ
เขาโมโหนก
ด้วยความรักกันนะ
อืม
ไวอันนี้นะ
อ่า
ลิสเตอรีนนะ
อ่า
ซื้อมาเลยทั้งโรงงานเลยเอามาตั้งไว้ที่บ้าน
ครับผม
เข้าไปหาทันตแพทย์จบ เข้าไปหาทันตแพทย์
เอาเล่าต่อ
ดูแต่เล่าสักขาดความมั่นใจเลยพี่เนี่ยไปขัดเขาอะ
เออเออเห็นไหม เออ
มันยังไงต่อ
ทำโทษนก
เออ
ไม่รู้จะทำโทษยังไงนกตัวนี้ซนก็เลยจับนกเนี่ยแช่ในช่องฟิต
เออ เออ
แช่ในตู้เย็น
เฮ้ยต้องแกสัตว์ทรมานสัตว์
อ้าวเขาทำโทษนกไงไม่ให้นกทำผิด
อ๋อเหรอ อ่าอ่า
พอสักพักหนึ่งเจ้าของก็ไปทำงานทำงาน
อืม
ทำงานสักพัก
อืม
เฮ้ยลืมไปว่าแช่นกไว้นี่หว่าเดี๋ยวนกเกิดตายมาแล้วนี่บาปอีกก็เลยไปเอานกออกจากตู้
อืม อืม
เออ
นกก็หนาวเลยออกมาก็หนาวสั่น
อืม
นกขุนทองนี่มันพูดได้นี่
เออเออ
เออเออ
ก็เลยบอกวันหลังจะทำผิดอีกไหมนก
เออ
เออ
เขาบอกไม่แล้วครับไม่ทำผิดแล้วครับ
อืม
อืม
แต่ผมอยากจะถามว่า
อะไร
ไอ้ไก่ตัวที่โดนแช่น่ะทำความผิดอะไรโดนแช่ถ้าตัวแข็งเลยครับ
ไก่ตัวไหน
ตัวไหน
มันไก่เรื่องอะไร อ่ะ
วันหลังบอกให้มันเขียนจดหมายมาดีกว่าเขียนจดหมายมาแล้วผมจะอ่านที่บ้านก่อน
เออเขียนเขียนมาแล้ว ไม่ให้มันเล่าให้กูฟังก่อนนะแล้วกูว่าเรื่องนี้ผ่านแล้วนะ
เฮ้ย
เย้ โอ้ยบ้า
โอ้ยแอบกระซิบกันต้องนานเลยสิ
โอ้โหอะไรของมัน
อะไรนะไก่โดนทำโทษ
คือนกเนี่ยโดนทำโทษ
นกโดนทำโทษมันไปเจอไก่ที่แช่อยู่แล้ว
เออ อ๋อเออก็ตก
อ่ะฮะ
อ๋อ
กระจาย
มันตกกระจายออกมาบอกเอ้ยมันก็อยากจะรู้ไงว่า
อ่า
เออ
ไก่ตัวนั้นไม่โดนทำโทษอะไร
อ๋อ
อ๋อไก่เขาซื้อมาไก่เขาเชือดแล้วสิ
เออมัน
แช่แข็ง
จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยว
เออก็นี่แหละแต่ไก่นกมันไม่รู้
อ๋อ
ครับ
อืม
อ๋อไก่เขาทำผิดอะไร
ใช่ใช่
ครับ
อ๋ออันนี้ก็ก่อนเชือดนี่ดีกว่า
เออ อะไรพี่
ผมมีเรื่องนึงก่อนเชือด
คืออะไรก่อนเชือด
เป็นยังไงฮะ
เขาบอกมีกะลาสีกะลาสีเรือสองคนนะ
ครับ
กะลาสีเรือแตกสองคนคือเรือ
อ๋อ
เรือมันแตกติดอยู่บนเกาะกลางทะเลติดอยู่บนเกาะกลางทะเลครับอยู่หลายวันไม่มีอะไรกินแล้วดิ
<laughs> เออ
กะลาสีหนุ่มคนบอกทนไม่ไหวเลยหิวมากเลย
ทำไง
มีมีดอยู่พกติดตัวมาอยู่ติดอยู่กลางเกาะนี่
อ่า
อ่ะฮะ
ก็เลยบอกกับเพื่อนว่า
อ่า
เอ้ยติดแพนี่มานานแล้วเว้ย
ค่ะ หิวอะนะ
หิวเว้ยข้าทนไม่ไหวแล้ว
เออ
ข้าจะเชือดไอ้นั่นของตัวเองกิน
เฮ้ย
เชือดเลยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
จะเชือดเขากินแล้ว
แล้วเพื่อนว่าไงอะอะไรอะ
เพื่อนแทนที่จะห้าม
เออ
เพื่อนก็มาด้วยกันด้วยบอกเออตามใจมึงแล้วกันแต่ก่อนจะเชือดแนะนำหน่อยนะ
อ้าว ว่า
อ่ามึงก่อนจะเชือดมึงเขย่ามันให้แข็งขึ้นมาหน่อยนะ
ให้มัน
มึงจะได้กินเยอะขึ้นมาหน่อยว้า ถ้าไม่ปั่นมันจะนิ่มๆ
<laughs>
ไม่บอกว่าถ้าถ้าจะเชือดมันอ่ะต้องเขย่าเขย่าเขย่าให้มัน
จะได้เยอะขึ้น
ตื่นตัว
ให้มันตื่นตัวก่อนให้มันเยอะๆเยอะๆเออมันจะได้เชือดแล้วก็จะได้กินกินให้อิ่ม
จะได้กินให้อิ่ม
มึงจะปล่อยมันเหี่ยวแล้วมันจะกินนิดเดียวนะ
มันจะกินไม่ได้อะดิ
กินไม่ได้นิด
มันจะแข็งโป๊กกันสิพี่บ้าไงนะทะลึ่งตึงตัง
โอ้ มันจะกินให้อิ่ม อ้าวนี่ก็เป็นเรื่องเราขำๆสนุกสนุกครับครับอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมครับท่านสามารถมาเล่าให้เราฟังได้เดี๋ยวเที่ยวหน้าหรือช่วงช่วงต่อๆไปครับอย่างน้อยที่สุดอ้าวไม่เกิดปีหน้าปีใหม่ไปแล้วเนี่ย
ครับ ทำไมครับ อ่า
เราจะมีของแจกให้กับท่านเลยของสัมมนาคุยกับท่านด้วยความจริงใจจากรายการนะ
ถูกต้อง ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะ ทีมงานเราจะนำของขวัญของรางวัลมาแจกอาจจะเป็น สิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อตอบแทนน้ำใจท่านที่ท่านได้โทรมาเล่าเรื่องขำให้เราฟัง
ใช่ ครับ
ไม่ต้องยาวมากเอาสั้นๆก็พอนะแต่ว่าคือง่ายๆก็อาจจะมีสองแง่สองงามนิดนึงแต่ว่าอย่าหยาบ
อย่าหยาบ
อย่าหยาบโลนนะเราขอ
เอาทะลึ่งได้นิดๆทะลึ่งได้นิดๆได้ได้
นิดนิดนิดหน่อยครับเพื่อเป็นสีสันนิดหน่อยได้นะ
ครับผม
ยังไงก็ท่านก็บางทีเรื่องนี้มันเอออาจจะมีหยาบแต่ท่านก็ไปแปลงได้นิดหน่อยแล้วให้มันให้มันซอฟลงซอฟลงนิดนึงนะ
ได้ได้เอา สระสรวย อืมได้ได้ครับผม
ก็เตรียมที่จะมีปัญหามาทายกันสนุกสนุกได้เลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ก็เตรียมเรื่องไว้เยอะๆหน่อยกันแล้วกัน
ครับ
ครับยังไงเรามีของมาแจกสมนาคุณท่านแน่นอนครับ
ครับผม
ช่วงหน้านะฮะ
ช่วงหน้าอะไรครับ
เป็นช่วงอะไรครับคุณเมื่อวานนะ
ช่วงประชันคลิปครับ
คลิปสนุกสนุกเลยนะ
ครับผมคลิปสนุกสนุกคลิปฮาฮาฮะ
มีคลิปมาฮา ครับ
เราสามคนเตรียมตัวเอามาประชันกันอยู่แล้วช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ
ครับ แป๊บหนึ่งครับ